คุณเคยเห็นผีในหนังก็จิภาคเก่าไหม ถ้ายังมาดูฉากนี้กัน Godzilla Raids Again ในฉากที่น้ำทะลักเข้าสถานีรถไฟอย่างบ้าคลั่ง จะมีกลุ่มคนที่โชคร้ายถูกกระแสน้ำซัดไป คือคนที่ก่อเรื่องทั้งหมดเนี่ยไอ้นักโทษที่แหกคุกออกมา และทำให้เมืองเนี่ยเกิดไฟไหม้ล่อก็อดซิลล่ากลับมาเหมือนเดิม ถ้าสังเกตดีในช็อตเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการใช้เทคนิคพิเศษการซ้อนภาพนะครับพูดง่ายๆคือทั้งฉากเนี่ยมันเป็นโมเดลขนาดเล็ก ที่จะมีน้ำเนี่ยซัดเข้ามา และเพื่อเราเนี่ยเห็นละครเหล่านี้เนี่ยมันกรรมตามสนองเนาะแน่นอนว่านึกภาพจะให้นักแสดงเนี่ยไปอยู่ในเซตจริง แล้วก็มีน้ำท่วมใส่เนี่ยมันอันตรายเกินไปแถมเปลืองงบโดยใช่เหตุด้วย นั้นพวกเขาเนี่ยจึงใช้การซ้อนภาพกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นข้อจำกัดอย่างมากในหนังยุค 50 เนาะและทำให้โจรพวกนี้เนี่ยดูโปร่งแสงสุดนะครับ เวลาพวกเขาเนี่ยโดนน้ำซัด หรืออยู่ในเซตฉากจำลองเล็กๆนี่เอง ซึ่งพอเราดูยุคปัจจุบันเนี่ยมันเลยเกิดเป็นฉากคนโปร่งแสงเหมือนวิญญาณโดนน้ำซัดนี่แหละครับ ซึ่งก็ถือเป็นข้อจำกัดที่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของหนังยุคนู้นเนาะ